นอกเขตเทศบาลอีกแล้วจ้า พ่นน่ะเห็นหมาป่ะพี่น้อง หางเงี้ยวคักตัวนั้น คือว่าปับปับปับอยู่ อันนี้ ห่วยไหมจ้ะห่วยฝรั่งกับมี ฝรั่งกับมีห่วยคือบ้านเฮา โอ้ยบรรยากาศดีข้างเนาะ ห่วยไหมจ้ะ อันนั้นสุรุจลาข้างหลัง <laughs> ปันน้ำกลนกันจ้า ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปเก็บใบกระเทียมป่าด้วยจ้า คุณน่ะ สวนเขาเจ้าจ้ะสวนฝรั่ง ไปแต่มานางเหรียญย่ำห่อน นี่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ นี่มุ้ยแม่นม้วนเลยเนี่ย งามมาจ้ะพี่น้องเราบ้างไหม รอบสองได้นี่จ้าหนูมาเนี่ย สิหาหมองนางได้บัดนี้พี่น้องจ๋า แม่นบ่ เป็นตาหน้าของฉัน
ขั้นจื้นไหม
เสียใบกระเทียมบ่ มันก็สิเกิดคือเก่าแหละจ้าปีนามันมีหัวอยู่ข้างดินอันใต้ดินเพราะว่าอัน พวกหนูเก็บเอาแต่ต้นอันใบมันกับดอกมัน ปีนาทั้งสิแพร่ดีเนาะ
อืม
เฮาเด็ดมันมันสิแตกแหนงคือจังต้นไม้บ้านเฮาน่ะ ฝรั่งกับบ่มาเก็บผักซอย สองหนุ่ม
สองหนุ่มนางเฝ้าซื่อๆจ้ะ เป็นบอดี้การ์ด
เห็นดีบ่เคยเก็บผักซอยนี่จะเก็บจะข้ามา ว่าฉันบ่ฮู้จักดอกฉันฮู้แต่ว่าเป็นสีเขียวๆฉันว่ามันเป็นหญ้าคือกันหมดนั่นน่ะมันว่า
เขาบ่กิน
อืม ภรรยาคนไทย
เขาไปซื้อต้นหอมในห้างในหยัง
อืม
กลับไปฮอดบ้านพ่อปฏิภาณว่าเรา เธอก็ไม่กินกระเทียม
ผัวหังบ่มักแม่นบ่ แม่นบ่
ถามว่าเรากินบ่เราก็กินเรากินนะเราก็กินอยู่แต่ว่า คันเราบ่กินเราถึงกินเราก็สิว่า
ไปฮอดไปฮอดฟ้าวไปอัน ตั้งกระทะใส่น้ำมันทำท่าทอดอันทอดหมูใส่กระเทียมเอาเจ้าคือเฮ็ดไว้แต่เอาไปหิวข้าว <laughs> บางทีแท้กระเทียมมาแต่เจ้าของแต่ใด
Genau.
มันมีสุดต้นเลยเด้พี่ไอ้ดอกมันน่ะนะ แล้วเขาเปิดลงมันอยู่ใต้ดินมันอยู่ใต้ใบมันแหม อืม
เออ
อืม
หลายๆเนี่ยโอ้ยพี่น้องอ่อนซ้อน คุณน่ะ
ใส่เอาไปกองไว้ใส่บ้างค่ะมันก็ได้ทำนี่
ก็กองอยู่ที่นี่ล่ะ
อีเมีย
ยังว่าหาเก็บเอาแตดอกตุ่มๆมันยังว่า
เออเอาสิเก็บใช่ไหม
พ่อไปหลายของของขายนะ
เจ้าของเนี่ย จริงๆเขาสิเอาใบมันมาว่ะ เขาสิคันสุ่มแล้วคัน
เอาถุงให้เรา
เอาสุ่ม ปั่นจักรยานสี่คันน้ำกลนกันมากจ้ะ ต้องน้อยต้องน้อย
ปวดขานางโดนไหมพี่น้อง อันลูกขึ้นกับน้ำมืดขึ้นบัดนี้
เบิ่งเนี่ยอ้วนรั่วอยู่คุณน่ะ เอาเนี่ย เจ้าไปใส่เนี่ย เจ้าก็ว่าเก็บผ้า
ปวดขาก็เลยยืนขึ้นก่อนขึ้นอีกทงหนึ่งอยู่พุ่น
ใส่ทงเลย ทงนั้นทงนั้นบานเมื่อหรอ อืมเคยไปถ่ายเอารูปภาพมาจนสวยเรื่องบาน
เสียดาย
มันซุ่มเขาเจ้าเห็นตั้งใจเก็บมันก็จะว่าลาก็ดอก ที่จริงมันดึงออกก็ได้เนี่ยดึงแล้วเอาใบไม่ถึงเลย ดึงขวกๆนะ ถ้าพี่น้องเนาะ ดึงขวกๆเอาจังมาเลือกเอาดอกมันให้เพิ่น เพิ่นสิเอาใบเพิ่นสิเอา เพิ่นสิเอาดอกมันไปพัดแต่ว่าหนูเอาใบมันไปคั้นส้มดึงเอาเทื่อเดียวเลย โอ้ย
มวนบ่ถึง
นี่ฝรั่งเขาเจ้านี่ ฝรั่งเขาเจ้าเอาเอาเอาแต่ใบมันเอาดอกดอกมันก็ย่างอยู่ที่ เขาบ่ฮู้กินบ่
โอ้ยโอ้ย
นี่เมียมองนี่ก็งามนี่เหรอเบิ่งนี่ คันเปิดคันเปิดออกสิพุ่นน่ะ
เหยียบไปเดียว
เออ เอามีขึ้นมา
พันไว้ก่อน
โอ้มันสิ
มันเต็มมันเต็มมือเออ ผู้สาวโทรนั่นลูก
ผัวก็ย่าน
ผู้สาวโทรนั่นลูก
ผัวย่านว่าเอ้า จู้จี้ ผัวย่านว่าเขาเขาจะ เขาก็สิอยากโทรอยู่เด้อเนาะ
เอออยากให้อยากให้อีหนูเป็นคนเป็นอย่างนี้
ต้องให้เขาคนถึงคนบ่ได้ซิ่งโทร
บ่โทษ เกี่ยว
มาไปผู้เดียว
อืม ปั้นไปผู้เดียว ปั้นกลับบ้านผู้เดียว ถือได้ก็เลยถือผู้เดียวเลย เออบ่โทรได้อีก
เกรงใจเขาเนาะ
อันนี้เขาเฮ็ดผู้เดียว
อุ้ยออนซอนจ้าพี่น้องมีแต่ใบอ่อนๆ
ว่าหมุนป้าหมุนเมี่ยงมาเหยียบไปกินอยู่ บ่หนาหลายอยู่
เอาเกิน ก็หนูมื้อนั่นล่ะมันหลายหลายจักหนูสิไปไสแหม
เออเพิ่นสิไปบ่อนใดมันตื่นเต้นมัน
เออ
แต่แม่นเก็บอยู่บ่อนเดียวน่ะก็ได้เต็มถุงล่ะแต่หั้นอยากไปเบิ่งบ่อนใหม่
เออ คือหนูนั่น
ย่างวนอยู่พี่น้องมันหลายๆ อันจริงๆเก็บอยู่เดินเดียวน่ะก็ได้ดอกแต่หั้นอยากไปเบิ่นบ่อนใหม่โลด
จักมันสิไปไสแน่เนาะเอา
เออ
ก็ได้ดอกเดียวก็กลับ ได้ได้เดียวละดอกก็กลับขึ้นไปจ้าทางนั้นหนูอยากหัว
มันตื่นเต้นนะพี่น้องมันดูมันหลายๆ เอาอีหยังล่ะสู
หยอกกันเป็นจังซั่นล่ะ เสียงฝรั่ง
ไปเบิ่งสิย่างเข้าไป
เสียงฝรั่งสองคนนั่นหยอกกันจ้ะ สองหนุ่มหยอกกันปานว่ามันเด็กหน่อยอ่ะแว้งบ่าวแว้ง แก่แล้วมันบ่
แก่แล้ว ดอกบานหมดแล้ว พี่ว่าคันมันถูกแดดแก่ไวบักละ
เออ ข้าวเดียวมันก็แก่เด้ นึกออกพวกๆ ส่งยาจิต
ย่างไปย่างมาก็มาบ่อนเก่าเนี่ย
บ้านคนก็อยู่นี่เด้บ่ไกลเด้ ทำไมเขาก็มาจอบเฮาเขาว่าอันผู้หญิงขึ้นนั่นออกมาแท้ สองหนุ่มไก่สิวนเขามาวนเขามาแล้วจ้ะ
มันเล่งแล้ว
มีมาเลือก เลือกอัน เลือกอันเลือกเอาแล้วก็เอาไป เบิ่งแหน่จ้ะ ออนซอน ออนซอนใบกระเทียม จักสิไปไสก็สิสู่บ้านนั่นน่ะ
อืม แต่ว่ามันหลายมันก็หลายแต่ว่า อยาก คุณแม่พี่น้อง
เห็นดอกบานมันก็อ่อนอยู่ด้วยกันมัน
เออการมันอ่อน เอาไปผัดกินหรือเอาไปลวกกินเนาะ
ลวก
แซ่บ โอ้ลวกโอ้ลวกดี เขาเขานำเขามาแล้วดิ
อือหือ
เขาสิมาเล่งเขาดิบัดนี้
มาเร่งไม่ได้ดอกมันยันไม่ได้ เออ
พ่อเราเดี๋ยวของสีเดียวสนิท
มุนหน้ามุนหลังอยู่
ม้วนหนาวม้วนหลัง
Mal
เดี๋ยวก็ดอกมันไปพัดซื่อๆกินผู้เดียวพี่น้องฝรั่งเขาเจ้า
มาถุงมาสิ เลือกเอาดอกเลือกกล่องให้สิ เลือกให้
เออแล้วก็กัน ที่เจ้าจังไหน
เอาไปให้เราเลือกผัดก่อน
เออแล้วเลือกเอา ทุ่งหยอดทุ่งใบแล้วเราพัดกิน
ใบมันก็โอ๊ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอิหยัง
ใส่เดือน มันมาแต่ใส่
ใส่
โตบักไงหนึ่ง
พี่แฮงบ่มักเด้งดใส่ออกไปไป
ไปเรียกว่าแต่ใส่บุ
ใส่เดือนก็กิ่งเกลือ
ใส่เดือน
ไปเถอะ
ใส่เดือน ใส่เดือน
ใส่เดือนพี่น้อง ฝรั่งกับมีหอดใส่เดือน
ใส่เดือนฝรั่งมันเป็นสีน้ำตาลไหม เขาจะขึ้นมาเวลาเขาดึงมาถึง หักไหมได้มีคนใส่ พี่น้องงามประจ่าพอนะ ไปเลย ทางกลับบ้านจ้ะ มาจากเก็บเก็บใบกระเทียมปลา <laughs> พระเอกว่าอย่าลงน้ำเด้อ ขับรถมือเดียวอย่าอันขี่ลงน้ำเด้อเพิ่นว่า พูดนะจ้ะ ฮะ ไป you go before me นี่จัก I go before บ่ จักรยานทางหนาจ้ะ ดีเข้าเจ้า มันสิตกน้ำจอมแต้ม เพิ่นน่ะงามเนาะจ้ะเนาะ เด็กน้อยก็มี หือ อ่ะ ดอกหญ้าก็งามเนาะจ้าเหลืองๆพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ คอยขี้จ้ะ ค่อยๆค่อยๆลงค่อย <laughs> ผู้ลูจิล่าไปแล้วจ้ะ ฮะนะเลือกกันเลยเร็ว พี่น้องเราเบิ่งดอกเหลืองๆนั่นงามเนาะจ้ะเนาะดอกหญ้า ลมแห้งๆแล้วจ้ะเสียงลมแห้ง ปั่นจักรยานกับบ่ไปมันนั่น ลมมันสวนทาง พี่น้องจ้าเราเบิ่งมันใส่เบิ่งอันนี้ เขาเจ้าเฮ็ดก้อนหิน นี่ ทางยาวไป ทาสีแล้วก็มาเลี้ยงไว้จ้ะ <laughs> ทางนั้นจอดถ่ายรูปลูจิล่าจอดถ่ายรูป ทางนู้นสิพาพี่น้องเบิ่งจะเข้า พาพี่น้องจอดเบิ่งหิน แม่จ้ะ พูดนะเป็นทางยาวไปเลยจ้ะ งามเนาะจ้ะ ถ้าเจ้ากับฮูจักเฮ็ดเนาะ จูงเอาได้แบบนี้จ้ะพี่น้องขึ้นโน่นจ้ะไปบ่ได้ ทางนั้นไล่แท้นั่งเอไล่ท้ายวิดีโอจ้ะ ป่านทะเลนะจ๊ะเนาะแม่น้ำราย ไปจ้ะเฮ้า ใบกระเทียมปลาเต็มท้ายรถเลยจ้ะ อยู่ในถุง มาเบิ่งในจ้างาม
More of them.
<laughs> จูงจักรยานขึ้นโน่นจ้ะ เขาจอดถ่าเขาอยู่ พี่น้องจ้ะ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะจ๊ะเด้อหนูขับรถกลับบ้านจ้ะ พอกันคลิปหน้าเด้อจ้าขอบคุณเด้อจ้าสำหรับการติดตามจ้ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ